ระดับน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองน่านลดลงแล้วค่ะ แต่ว่าบางจุดที่เป็นพื้นที่ต่ำยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะทำให้บางชุมชนก็ได้รับผลกระทบ และบางชุมชนก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยค่ะ ชาวบ้านภูมินทร์ท่าลี่เขตเทศบาลเมืองน่านนำเรือออกมารับน้ำแข็งที่สั่งซื้อจากโรงงาน เพื่อนำกลับไปแช่ของสดในบ้านที่ถูกน้ำท่วมชาวบ้านเล่านะคะว่ากระแสไฟฟ้าถูกตัดตั้งแต่น้ำท่วม จึงกลัวว่าอาหารในตู้เย็นจะเสียหาย จึงต้องสั่งซื้อน้ำแข็งแล้วก็ไปแช่เอาไว้ เพื่อที่จะได้สามารถประกอบอาหารจนกว่าน้ำท่วมจะลดลง
เพราะว่าเราเตรียมของสดไว้แล้วน้ำแข็ง ไม่พอค่ะของสดมันจะเสียเราต้อง เตรียมไว้เพื่อทำกินตอนแรกคือ มันเขาไม่ตัดไฟ เพราะว่ายังไงอ่ะทุกที่นี่ทุกปีเขาตัดไฟอยู่แล้วแต่ปีเนี้ยเขาตัดไว ตอนแรกก็คือซื้อไว้ถุงนึงก็อยู่ได้ จนอีกวันนึงก็ให้คนที่เขาอยู่อันนี้แล้วเราก็พายเรือไปเอาแบบเนี้ยค่ะ
ครับคือทำไมเราต้องใช้น้ำแข็งในการ
เพราะว่าไปแช่ของสดเพื่อที่เราจะไว้ทำกินนะคะเพราะว่า หน่วยงานหรือว่าอันเนี้ยเขาจะเข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงเพราะว่าปีนี้มันสูงมากจนแบบ มันติดสายไฟแล้วก็ทุกที่มันท่วมด้วยเขาก็เลยแบบ ไม่ได้เข้ามาค่ะ
นายกเทศบาลเมืองน่านระบุความเสียหายนะคะ โดยบอกว่าปีนี้มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในเขตเทศบาลไม่ต่ำกว่า 5,000 หลังคาเรือน มูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท ขณะนี้ยังคงมีความต้องการการช่วยเหลือทั้งรถน้ำ อาหาร อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านเรือน
ระหว่างที่การจัดการเนี่ยอาหารน้ำดื่มเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องใช้เพราะไม่มีเวลาไปหุงหาอาหาร ระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้มเหลวไปเยอะนะครับเขาล้มเขาหกล้มเขาเสียหายความเสียหายเหล่านี้เนี่ยขณะนี้ประชาชนยังต้องการอาหารอยู่แต่หลายหน่วยงานเองเนี่ยก็ได้หยุดในการดำเนินการแล้วเนื่องจากว่าอาหารเมื่อวานอาจจะเหลือตกค้างเยอะมีผู้เข้ามาทำเยอะแต่วันนี้เนี่ยก็ยังมีความจำเป็นเนื่องจากว่าประชาชนเองถึงแม้จะเข้าบ้านได้ถึงแม้จะออกมาได้แต่ก็ไม่มีเวลาทำอาหาร นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่
นอกจากนี้โรงพยาบาลน่านส่งทีมเยียวยาจิตใจพูดคุยกับผู้สูงอายุและผู้ประสบภัยตามจุดพักพิงที่หน่วยงานต่างๆ เพื่อลดความวิตกกังวล คลายความเครียดหลังจากที่สูญเสียทรัพย์สินและพืชผลทางการเกษตร และในวันพรุ่งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและแจกถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัย ส่วนทางด้านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกำหนดแผนระบายน้ำในเขตเมืองออกให้เร็วที่สุดและเข้าฟื้นฟูในทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้เข้าสู่สภาวะปกติ และในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีกิจกรรม Kick Off Big Cleaning Day เร่งฟื้นฟูทำความสะอาดเมืองน่านค่ะ